ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่านพามาชมเบิง เตาดินเตาถ่านของ
เกียเฮ้ย
อยู่ข้างๆกันเนาะครับเนาะของคุณลุงสมศักดิ์นะครับเพิ่น ก็เผาถ่านคือกันเนาะครับมาเบิ่งเตาเพิ่นเป็นแบบใดเนาะครับเนาะเป็นเตาดินเตาบ้านง่ายๆ ของเพิ่นที่ใช้ไม้ขนาดใหญ่ ครับ นี่
ไม่
เบิ่งวิธีการยัดของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ ใกล้เต็มแล้วนะครับ ยัดเข้าไป เบิ่งวิธีการเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับเฮ็ดง่ายๆบ้านๆเฮาเนี่ยครับเป็นเตาโบราณเตาเผามาหลายปีแล้ว เพิ่นเผามาเกือบ20 ปีแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดง่ายๆ เตาเพิ่นสิความสูงประมาณจัก2 เมตรนี่แหละครับ เบิ่งอ้อมๆรอบๆเตานะครับเพิ่นสิมี หูข้างนะครับ
โอ้ยเคยรูปมันนึงฟ้อง
มีหูข้างหูหยังนะครับ วิธีการทำเตาของเพิ่นก็ เป็นเตาดินเตา บ้านๆเฮาเนี่ยครับ
มือรอบเอ้ย
ข้างในเพิ่นก็สิ มีความลึกอยู่ เตานี่ก็ลึกประมาณสัก30 เซนนะครับความลึก จะมี รอยห่าวจักหน่อยนึงจากการที่เฮาเผาไปแล้วนะครับ นี่คือทางจุดนะครับ ทางจุดของเตาของคุณลุงสมศักดิ์นะครับ ด้านนี้เพิ่นก็สิ นี่ครับ
ตีดตีดอยู่ตู้ตีด
เพิ่นเฮ็ด วิธีการเพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับ
เน็บเข้าไปเห็นเล่นนะ
เพิ่นสิยัดไปจนเต็มนะครับเนาะ นี่ยังบ่เต็มนะครับเพิ่นยัดได้ทุกซอกทุกมุมของเพิ่นนะครับบ่มีให้มีช่องว่างเลยนะครับ การทำงาน
ก็ได้บ่มีมือโอ้ย
ความหนาของเตาเพิ่นก็ ประมาณ20 เซนนะครับความหนาของเพิ่นนะครับนี่
20 เซน เออ20 เซนนี่
หนา 20 เซนนะครับ
อืม
25 เซนก็ว่าได้นะครับนี่ความลึกก็ประมาณนี้นะครับ30
อืม
เซนนะครับ
เออ ผมเลิก30
ครับ
อืม โอ้แสดง
ครับผมเพราะว่า
พักคนเซิน
เพิ่น เฮ็ดได้น้อยนึงเพิ่นก็พักเมื่อยพักหยังไปเพราะว่าเป็นการเฮ็ดผู้เดียวง่ายๆเป็นเตาครอบครัว
แสดงก็ อืม อืม
เฮ็ดตามความ กำลังเจ้าของนะครับ
อืม
คาดว่าสิซ่อมนะครับมื้อนี้สิซ่อมเตาน้ำเพราะเตาเพิ่นปากมันแตกนะครับ
เฮ้ย
การซ่อมของเฮาก็เพิ่นก็แค่ใส่ ขี้ดินโคลนมาปะคือเก่าขี้ตมมาเหยียบมาปิดเป็น ให้อยู่สภาพเดิมตามปกตินี่นะครับแล้วก็จุดได้เลยนะครับ ข้างหน้าเตาที่เพิ่นใส่จุดก็สิเป็นไม้น้อยนะครับ เป็นไม้น้อยเป็นยางรองเท้าเก่าธรรมดานะครับเพิ่นก็จุด เป็น เชื้อ ออยไฟอันดับแรกก็แค่ใส่ ยางใส่ยางเข้าธรรมดานี่นะครับ ครับ มื้อนี้สถานีถ่านพามาเบิ่งเตาที่อยู่ข้างเคียงกันนะครับนะ ว่ามีแบบใด รูปร่างแบบใดแหน่ครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดตามความถนัดของเจ้าของเนาะครับเนาะ ว่าอยากได้เตาแบบใด ถนัดแบบใด มักสูงมักต่ำก็เลือกเอานะครับ เฮ็ดง่ายๆ บ้านๆ เฮานะครับ เป็นอาชีพได้ สำหรับผู้ที่สนใจอยากเฮ็ดก็เบิ่งในคลิปของเฮาได้นะครับ บ่จำเป็นว่าต้องเฮ็ดรูปร่างนั้นรูปร่างนี้ เอาตามที่เฮาสบายใจนะครับ แต่ที่แน่ๆ ก็คือเฮ็ดเป็นทรงดอกเห็ดเฮาเนี่ยครับ ดินมันจั่งสิบ่พังลงมาครับ ถ้าเฮ็ดตรง 90 องศาหลายอะ ทับดินใหม่แล้วมันจะพังลงมานะครับ เกาะข้างๆ มันจะทรุดลงมา อันนี้แนะนำตามประสบการณ์ของสถานีถ่านก็สิเป็นทรงเฉียงๆ เป็นทรงหัวเห็ดเฮาซี้ล่ะ ง่ายดี ดินสิบ่ค่อยพังลงมานะครับ ครับ มื้อนี้สถานีถ่านพามาเบิ่งเตาข้างเคียง เพียงเท่านี้นะครับ มื้อหลังมีเตาอื่นอยู่ใกล้ๆ กัน เดี๋ยวสถานีถ่านจะพาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ